ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ที่ ดอยผ้าห่มปก ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงาน อยู่ทางด้านในจะเช่าเต็นท์จะเช่าอะไรก็ถุงนอน ผ้าปูก็ผ้าห่มก็อยู่ข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ หมอกลงเยอะมาก มองไม่เห็นอะไรเลย เราชมบรรยากาศกัน น่ามาเที่ยวมาก ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ สิบห้า องศา ก็จะมีจุดชมวิวศาลาทางด้านนั้นก็จะเป็นของทางทิศตะวันตก ทิศตะวันออกก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางด้านโน้นซึ่งมองไม่เห็นแล้ว ใครสนใจก็ ลองมาเที่ยวกันดูครับน่าสนใจครับ